จุดพัดลม
ฮะโอเค ตัด71ออกไปก่อน
มันออกไปแล้วที
ออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วตัดออกเลยที
มันเปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะ เพราะมันจะเมียนนะ
ออกก็ตัวเก่าก็ให้เท่านั้นที
เอาตัวใหม่มาแทนนะ นี่ เอาเขียนเนาะปัจจุบันไม่อยากเขียน
เขียนได้ป่ะ
นั่น
เลขเรียนก่อนครับเอาเลขเรียนขึ้นหัวก่อน
ฮะ
เรียน เลขเด่นเลขวิ่ง
เขาเล่นนั่น7กับ9นี่แหละ
เด่น7กับ9งวดนี้มาแล้วเด้อครับเด้อ นะครับแนวทางของพระอาจารย์46นะครับ งวดวันที่16 ก.ค. 65นะครับ เด่นวิ่ง7กับ9นะครับ คู่จับก็จะมี74นะครับมี78 18 12 82 49กัน2คู่คือ79แล้วก็4แล้วก็04นะครับ
เน้นโหเดียว78ก็เป็นส่วนหลาย
เน้นคู่เดียว78นะครับ มันส่วนหลายก็โม่บ่ครับเนี่ย เน้นคู่เดียว78นะครับเด้ออันนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย บอลอไปกลับเด้อนะครับ เน้นคู่เดียวครับเพิ่นเน้นให้คู่เดียวครับคือ78นะครับงวดนี้คู่เน้นของเพิ่นนะครับ คู่มักหลายคะแนนเสียนผาดกับว่าคู่นี่สิลงทุนหลายกว่าหมู่ นะครับซุ้มนี้เพิ่นก็สิป้าไปไปคะแนนเสียนผาดนะครับ ไปป้าไปแต่ว่าเพิ่นสิมาเน้นตรงนี้ นะครับ เน้นไปกลับคือ78นะครับ ส่วนมักผู้ใดมักออกกำลังกายก็ เด่น7รอง9นะครับ เด่น7รอง9 นี่เป็นแนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางงวดที่ผ่านมานะครับผมลืมเอาข้อมูลเก่ามาให้เบิ่งนะครับของเพิ่นเข้าตัวกลับนะครับเข้า71นะครับงวดที่ผ่านมาเข้า71เป็นตัวกลับนะครับ งวดนี้อาจจะมาตัวตรงเลยก็เป็นได้นะครับ78ว่าเพิ่นเห็นเด่น7คือเก่านะครับ ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ ชมไว้เป็นแนวทาง นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับการคำนวณก็ มีเขามีหลุดเด้อครับเด้อ มี ตรงมีบ่ตรง แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาก็ต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับ พี่น้องบางท่านบางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ อาจจะเข้ามาใหม่นะครับ เป็น FC ใหม่นะครับ แนวทางของอาจารย์46นะครับงวดประจำวันที่1 ก.ค. 65นะครับ เด่นวิ่ง7กับ9นะครับ จับคู่ก็จะมี74 78 18 12 82 49คู่กันก็สิมี79แล้วก็04เพื่อนว่าขันประมาณใน6คู่นั่นก็สิเป็น2คู่นี้นะครับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือพี่น้องที่ชมไว้เป็นสถิตินะครับเป็นแนวทางซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของพี่น้องนะครับเด้อนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์46นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้จดเอาไว้ นะครับจดเอาไว้ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อัน ไอตัวก้อนไม่ใส่ครับ อันข้อมูลตัวเก่ามันที่หายงวดก้อนนะครับ
ว่ามันปนกันหมดแล้ว
อยู่เล่มใด
มันเอาเขาลงพังแล้ว
<laughs> ว่าเสียใจพี่น้องมันเบิ่ง หาบ่เห็นเนาะ มันหลายต่อหลายเนาะ หลายต่อหลายจักอันใดเป็นอันใด
จนมันสิมาเป็นสูตรเนาะ <laughs> ทีฉันมันแหนบ่ได้มาเป็นสูตร
เอาพี่น้องเข้าไปย้อนชม ในคลิปก้อนก็ได้นะครับ ว่าเพิ่นเข้าแบบใด ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าแบบใดพี่น้องย้อนเบิ่งในคลิปเก่าก็ได้นะครับเด้อ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หาเทียเพิ่นมีความฝันโค้งสุดท้ายเพราะว่าพี่น้องก็เชื่อว่าความฝันของพระอาจารย์46นี่เพิ่นสิแม่นนะครับ ว่าจะได้ฝันงวดใดได้ออกงวดนั่นนะครับ หาเทียใกล้เข้าพรรษาหาเทียเพิ่นฝันนะครับก็บ่แน่นอนเด้อเพราะว่า เข้าพรรษาก่อนหวยออก นะครับ
โอ้ฝันหัวนี่มันก็ได้การพักเลย
เข้าพรรษาก่อนหวยออกหาเทียเพิ่นฝันก่อนเข้าพรรษาอีก พี่น้องก็สิได้โชคดีกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องของเขาน้ำเด้อนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ แบ่งปันกันไป ขอให้พี่น้องโชคดีด้วยครับ โชคโชคมันมัน ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านทุกคนครับ